อุ้ย
และแล้วเราก็หากันจนเจอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ต้องสวัสดีและสนิทกันขนาดนี้ กบเสาวนิตย์นวพันธ์
สวัสดีค่ะพี่น้อง
กบเสาวนิตย์ก็ได้แต่เขาเรียก
เรียกเจ๊หรือเรียกพี่หน่อง
เอ่อ
แล้วแต่
เดี๋ยวนี้แล้วแต่เอาเอาเอาเจ๊เจ๊สลับกับพี่หน่องไปก็ได้
โอเคเจ๊เจ๊
เอาเป็นเจ๊ก็ได้เอาเป็นเจ๊แหม่มก็ได้พี่หน่องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เราจะมีเราเราอะก็จะเรียกแต่ว่ากบเสาวนิตย์อ่าแต่เวลาคนข้างนอกก็จะเรียกกบเสาวนิตย์นวพันธ์ใช่ไหมมากันชื่อเต็มนามสกุลเต็มอย่างงี้นะ
ไม่โอ้โหไม่แน่ใจน่าจะเรียกกบโทนิดกบ
ตอนนี้ อ่า
กบทงสิ
ก็ ก็
กบสูนันอะไรไม่รู้คนรุ่นนั้นน่ะ
เฮีย เฮียเฮียปล่อยเข้าไปเฮียปล่อยเข้าไป
โอ้ เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อจริงให้ผมทุกทีเลย
เป็นไงบ้าง ชีวิตช่วงนี้งานก็มาเรื่อยๆ
ช่วงนี้เออคือผมรู้สึกผมทำงานไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วพี่น้อง
อืม
ก็ตามปกติค่ะเรียกว่าเอ่อ half retirement <laughs> เกษียณนิดนึง
เขาเรียกว่าทำอะไรมาเยอะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบ
ทำมา
พี่เคยคุยกับนักร้องบางคนนะกบเวลาทำงานมานานๆนะเขาบอกว่าเขาหมด passion ว่ะ
อ๋อ
พี่ก็พี่ก็สงสัยบอกว่า เอ๊ะคำว่าหมด passion มันแปลว่าอิ่มตัวหรือเปล่ากบคิดยังไงอะ
มันไม่ใช่อิ่มตัวกับว่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่บริบทของแต่ละคนมากกว่าอย่างของกบเนี่ยถ้าเรียกว่าได้ทำอะคือกบจบ
อ่าอ่า อ่า
<laughs> ได้ทำสิ่งที่อยากทำ แปลว่าเรา
อ่า เรา happy อ่า
happy แล้วแล้วผมรู้สึกว่าผมทำทุกอย่างแล้วไอ้ที่ยังไม่ได้ทำคือสิ่งที่ไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากเป็น
มันแล้วมันมีไหมไอ้ที่ไอ้ที่ไม่ได้อยากทำแล้วอยากเป็นแต่มันแบบวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย มีไหมแบบสมมติมันมาโดยภาคบังคับว่าผู้ใหญ่สั่งมาหรืออะไรเงี้ย
คือส่วน อ๋อ
มีไหมมีอย่างนี้ไหม
คือที่ที่อยู่ในวงการดนตรีมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมันมาเอง
มันมาเอง
จากสิ่งที่เราทำอย่างเราไปตั้งใจเรียนแล้วเราก็หางานแล้วบังเอิญมันมันจังหวะมันได้มีโอกาสได้ทำก็เป็นความบังเอิญอันนั้นเรียกว่ามันวิ่งมามากกว่าเพราะผมไม่ได้เข้าไปหานะพี่
อืมอืม อืมอืม
หาอย่างเดียวคือเดินไปแกรมมี่
<laughs>
<laughs> เดินไปเดิน
บ้านอยู่ใกล้แกรมมี่มาก
เออแบบเดินตอนนั้นอยู่ไกลมากตอนนั้นอยู่โนธานีไกลมาก
อ๋อใช่อยู่อยู่ตรงสวนสยามนู่น
ใช่ผมทำงานใกล้กับที่ทำงานไม่ได้ดวงเป็นอย่างนี้ <laughs> แปลกมาก
จริงเหรอ
จริงพอย้ายบ้านปุ๊บไม่ได้ทำ
ทุกที่เลย
ทุกที่จะต้องทำไกลๆ
นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เข้าวงการมาเป็นอย่างนี้เลย
ต้องจะต้องไกลต้องไกลต้องลำบากนิดนึง
เหรอไม่แก้เคล็ดเหรอ
ไม่ต้องแก้แก้แค่เดี๋ยวไม่มีงาน <laughs> คือต้องไปไกลๆต้องไกลบ้านต้องไกลต้องไกลที่ทำที่ทำงานที่ลำบากนิดนึงเราจะดี
อ่านี่เป็นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้กลับมาอยู่ใกล้แกรมมี่ก็เลยไม่ได้อยู่แกรมมี่
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น ก็เลยไม่ต้องอยู่แกรมมี่
<laughs> อยู่แกรมมี่
ก็ไปทำที่อื่น
อ่ะแล้วสิงห์มาใกล้สิงห์อยู่สิงห์มา
ที่นี่ไม่มีก็ไม่เกี่ยวดนตรีไม่มานี่ค่ะ music move ไปที่อื่น
อ๋อดนตรีไม่นี่เหรอ ฮะ อ๋อ อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง passion อย่างกบจะไม่มีไม่มีหมด
จ้ะ
passion คือถ้ายังเป็นสิ่งที่ happy รักที่จะแบบร้องเพลงงานนั้นก็จะ happy อยู่
ใช่ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันเรียกหมด passion ก็เลยไม่อยากเอาไปเข้าในฝั่งนั้นที่เราหยุดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราหยุดอยากหยุดบ้างเพราะไม่เคยหยุดทำงานอะ
อืม
คือเห็นอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกเราทำงานตลอดชีวิตตั้งแต่ตั้งแต่ฝึกร้องเพลงมาคือไม่ได้หยุดเลยอยู่กับดนตรีตลอดเวลา
ไม่น่าเชื่อเนาะพี่ไปถามพี่ไปถามคนที่ฟังเพลงกบ
<laughs> ค่ะ
เขารู้จักกบกับเพลงหากันจนเจอ
อืม
นอกนั้นเขาก็รู้ว่ากบก็คือนักร้องแต่
ค่ะ
เพลงที่มันเป็นเพลงตีหัวเลยเพลงฮิตเลย
อ่าอ่า
ก็คือหากันจนเจอถูกไหมซึ่งหากันจนเจอเนี่ยมันน่าจะเป็นอัลบั้มที่
จนเจอ หลังสุด
สามไหม หลังสุดล่าสุดก็คือล่าสุดนี่คือเมื่อประมาณสักสิบเก้าปีที่แล้วนะรู้ป่ะ
ยี่ยี่สิบ
ยี่สิบใช่
ในยี่สิบได้
เพราะเพราะว่ากบเซ็นซีดีให้พี่
อ๋อใช่เอางั้นต้องถามพี่หน่อง
แล้วพี่ก็จำปีปีได้พี่ก็บวกลบคูณหารบอกโอ้โหกบเรารู้จักกันมาสิบเก้าปีไม่รวมก่อนหน้านี้ที่เราเรียนร้องเพลงกันมาอีก
ก่อนหน้าที่ไปฝากอัลบั้มกับพี่ด้วย
อีกกี่ปีไอชุดเอ่อ From Voice Within
สามปีอย่างน้อย สามสามปีอย่างน้อย
แล้วก็ Make It Natural Make It Natural เป็นเป็นอัลบั้มแรก
ใช่ แรกเห็นไหมดีเจเขาแม่นค่ะ
เนี่ย ถึงบอกบอกว่าแล้วคนก็จะบอกว่าเฮ้ยกบเสาวนิตเขามีเพลงอะไรอีกคือเห็นไหมคนข้างนอกมองว่ามองว่ากบไม่ค่อยมีเพลงแต่กบมองตัวเองว่ากบมีงานตลอดเวลากับงานคอนเสิร์ต
อ่า ใช่ ใช่คือเรียกว่าถ้าเป็นคนนักฟังเพลงอ่ะต้องรู้จัก
อืม
แล้วนักฟังเพลงฝั่งสายดนตรียิ่งรู้จักหนักเข้าไปอีกเพราะว่าไปทำงานส่วนนั้นซะเยอะจริงๆแล้ว
อืม เนาะเขาอาจอาจจะเห็นถ้าสมมุติว่าเป็นงาน mass งานที่เป็น media
งานแมสอาจจะน้อยมีเดียไม่มีเลยผมไม่ออกไม่ออก
ไม่ออก media เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อยากออก
เออเขาเขาจะเป็นคนอย่างนี้ introvert ไหม
โอ้ไม่เชิงพี่คือมันมันมันหลายเรื่องรู้สึกตัวเองไม่เหมาะกับ entertainment สุดๆเข้าสบายสบาย
อืม อ่าอ่าชอบสบายสบาย relax เนาะ
แบบเป็นดารามากๆไม่ไม่ถนัด
เออให้ไปเป็นดาราก็ไม่เอาหรอกเนาะไม่ใช่ไม่ใช่แนวเรา
ไม่ได้พยายามแล้ว <laughs> ไปร้องเล่นละครแล้วแบบทำไมมันเหนื่อยอย่างงี้
ร้องเพลงละครก็ร้องมาแล้ว
ร้องเพลงละครก็จับพลัดจับผลูอ่า
อ่านะเพลงในอัลบั้มตัวเองก็ก็ก็ร้องมาแล้วอย่างที่บอกพอพอคนเห็นกบในในงานบางงานที่ไม่ใช่เป็นงานที่กบทำมาตลอด
อะไรอย่างงี้ค่ะ
คนก็จะเห็นกบในคอนเสิร์ตพี่ป้อมพี่โต๊ะ
อ่าอันนั้นจะเรียก
อ่าอันเนี้ยคนคนที่เป็นแบบ
อันนี้เป็น
mass อันนี้เราพูดถึง mass นะ
อ่าเป็น mass อ่าเป็น mass
คนที่เป็น mass ฟังอัศนีวสันต์ก็จะแบบอ๋อกบเสาวนิตอยู่ตรงนี้ไปร้องผู้หญิงคนนี้เองผมยาวๆนี่คนนี้แหละ
อ่า อ่า อ่าใช่ค่ะ
ที่มีงานมาตลอดนี่แหละ
ใช่ก็คงเปลี่ยนเปลี่ยนทรงไปเรื่อยๆจะจำไม่ได้ก็ก็แต่ระหว่างทางคือร้องแจ๊สร้องกับวงออเคสตราคือแบบ
โอ้
popular music แต่เป็นวงออเคสตราวงอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็งานจ้างที่ได้รับไปร้องก็จะเป็นร้องเพลงฝรั่งนะ
อืมอืม เป็นเป็นงานดูเอางี้งาน
ร้องภายในอ่ะ
privilege งานดูแบบ
งานอินเตอร์
เอองานงานฝรั่งอ่ะงานงานงานฝรั่งอ่ะเอองานแบบว่าฝังลูกนิมิตอะไรไม่มี
กับงานงานฝรั่งอะออกฝรั่งหน่อย งานหลวง งานหลวง
<laughs> เออเป็นงานหลวง
งานราชการอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างนี้
งานเอ่อคอนเสิร์ตทางออกเป็นสาย hardcore หน่อยแจ๊สคลาสสิก
แบบ มันเป็นไปได้ไหมที่เวลาที่ที่รับงานแบบเนี้ย นักร้องที่เก่งๆอ่ะ
เขา
ลูกค้าก็จะไม่
เขาก็ร้องได้
ไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่
เขาแล้วแล้วแต่ฟังก์ชันพี่เรียกว่างั้นแล้วแล้วแต่ลูกค้าอยากได้แบบไหนถ้าเป็นวงอ่ะวงก็จะเลือกคนที่เคยร้องด้วยพอดีพอดีก่อนออกอัลบั้มผมร้องกับวงออเคสตราใช่ไหมคะอาร์
อืม
บี เอส โอ ปัจจุบัน
อืม
เราก็เลยมีโอกาสได้ร้องอ่ะทุกๆวงเพราะเรียนมาด้วยพร้อมกันด้วยแหละ
อ๋อ
อ่ะแล้วอย่างแจ๊สเราไปเรียนเบิร์กลีย์มาเขาก็บังคับให้เราเรียนแจ๊ส standard
อืม
งั้นพอกลับมาปุ๊บมันไม่มีคนร้องหกก็ต้องร้องพี่เนาะว่า
เนี่ยเห็นป่ะ
มันคือเป็นความดีของการไปเรียน เออแล้วกับรุ่น
เนี่ยแล้วแล้วแล้วพอคนที่ที่ที่เป็นลูกค้าสมมติลูกค้าก็จะจะมองว่า
ค่ะ
อย่างสมมติพี่จัดงานอีเวนต์อย่างเงี้ยพี่ก็จะมองว่าถ้าสมมติงานพี่มันเหมาะกับแจ๊สมันเหมาะกับ feel ที่แบบ
อ่าอ่า อ่าไหนที่เหมาะใช่
พี่ก็พุ่งไปที่กบก่อนเลยคนแรก
ใช่อย่างอย่างอย่างเพลงพระราชนิพนธ์ที่เพิ่งร้องมาวันที่สี่ธันวาเนี่ย
อ่าอ่า
ก็เพราะว่าเป็นบิ๊กแบนด์แจ๊สเขาเรียกบิ๊กแบนด์ออเคสตราเพราะว่ามันเกินประมาณตั้งแต่เกินสามสิบอะคือหลายคนวงใหญ่
อืม
ซึ่งคนที่ร้องได้มีไหมมีแต่ว่ามีโอกาสได้ร้องวงแบบนี้ไหม กล้าพนมว่าไม่มี มันก็เลยกลายเป็นคนหน้าเดิมๆที่เคยทำงานด้วยกันแล้วมั่นใจว่าทำร้องได้ไม่เพราะเขาซ้อม
อืม
อันนี้งานนี้เรียกซ้อมเยอะนะคะได้ซ้อมสองครั้ง
อืม อืม
กับวัน run through ก็ถือว่าเยอะ
อืม
ปกติให้ร้องสองรอบก็เล่นเลย
อย่างเงี้ยลูกลูกเราถือว่าคนทำเพลงหรือคนจัดคอนเสิร์ตก็เป็นลูกค้าเขาเขาเลือกเราใช่ไหมเขาเลือกที่เขามองว่ากบอะร้องได้อยู่แล้วคือ
อะของของ อันนี้ลูกค้าก็ต้องให้ conductor เลือก
conductor อ่า
ก็คืออาจารย์เด่น
อาจารย์เด่น
ดรเด่นเลือกว่าใคร
เคยเคยไหมเคยไหมที่แบบเราอยาก ไปร้องตรงเนี้ยโดยที่เขาไม่ได้เลือกเรา
อ่า
แล้วเขาเขาไม่ได้เป็นคนที่กำหนดว่าเขาอยากได้กบแต่แบบกบเห็นแล้วอยากไปร้องอันนี้แล้วกบเดินเข้าไปบอกเขาว่ากบอยากร้องได้ไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ อยากร้อง ไม่มีมีแต่อ่านงานพี่ป้อมพี่โต <laughs> ขอพี่ป้อมพี่โตห้ามไล่ออกประมาณนี้ เพราะอยู่ตั้งแต่แรกตั้งแต่พี่เขาก็เริ่มกลับมาเล่นคอนเสิร์ตจนปัจจุบันบอกพี่หนูอยู่นานสุดอย่าเพิ่งไล่หนูออกนะคะ
ร้องคอรัสให้พี่ป้อมพี่โต๊ะมากี่ปีละ
ยี่สิบเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบแล้วเหรอ
อืม
ปาด
ยี่สิบยี่สิบพี่ยี่สิบตั้งแต่สี่อ่ะสี่หกต้องยี่สิบเอ็ดสี่ปีที่เข้ายี่สิบเอ็ดตั้งแต่สี่หก
นานมาก ตั้งแต่สี่หก
ตกเลขไหม โว้อาจจะตกเลข
สี่หกปีนี้อ่าหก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 เจ็ด
ยี่สิบไง
อ่ายี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดปี
ใช่ใช่
อ่ามายี่สิบเอ็ดปีโอ้โห
ใช่ ไม่ธรรมดาค่ะ <laughs> อันเนี้ยเป็นกับพี่ป้อมพี่โตคืออยากทำ
พี่ย้อนไปนิดหนึ่งนะอ่าเราค่อยๆย้อนไปแล้วกันนะไอไอตอนที่ไปร้องคอรัสให้พี่ป้อมพี่โตอ่ะมันมันมายังไงพี่ป้อมพี่โตเลือกกบมาเหรอหรือว่ามันเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ
story มันเป็นไง
อ่าตอนนั้นคืออยู่แกรมมี่กันพี่ป้อมพี่โตก็เปิดมอมิวสิกด้วยนอกจากแกหยุดออกอัลบั้มก็ผลิตศิลปินแทนกบกบก็อยู่ในค่ายแล้วแกก็
อืมอืม อืม
เออแกก็รู้จักเพราะว่ากบอะโฆษณาตัวเองว่ากบไปเรียนเบิร์กลีย์
อ่าเบอร์ก
เบิร์กลีย์ College of Music
ลีย์นี่คือ มหาวิทยาลัยดัง college ดังมาก
Berklee College of Music ที่บอสตันอ่า
ที่บอสตันอ่า
แล้วก็พี่ป้อมเคยอยากไปเรียนแกก็เลยสนใจแกก็เลยตามเหมือนตามมาดูอ๋อศิลปินคนนี้เคยนั่นแล้วเขาก็ฟังเขาก็เออเขาจะมีคอนเสิร์ตเขาก็เห็นเป็น
อ่า
feel นักดนตรีอะค่ะไม่ได้แบบนักร้องจ๋า
อ่า
มากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ่ะลองมาดูซิก็ก็แล้วก็ดูกับวงเป็นยังไงกับนักร้องอีกคนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งตอนนั้นเป็น เป็นซิต้า อ่าก็
ซิตาสไล
ใช่แล้วเราสองคนน่ะก็โดน approach กับพี่พี่ป้อมด้วยการไปร้องพี่น้องร้องเพลงยินยอมก่อนอัลบั้มที่สอง
อ๋ออัลบั้มที่สองใช่ใช่
แล้วเขาเห็นเออสองคนนี้มาสายนี้ได้ก็เลยลองดูเข้ากันได้อ่ะเข้ากันได้แล้วเข้าวงได้เข้าได้ร้องได้เสียงน้องเขาสูงเสียงต่ำก็พอดีแพ็ค
พอดี
อ่าแล้วก็ก็เลยอยู่กันมา
รู้สึกว่ารุ่นรุ่นก่อนกบน่าจะเป็นพวกพี่นิ่มใช่ไหม
โอ้ original
พี่นิ่มกับใครอีกคนพี่อันปะ
no พี่พี่นิ่ม
กับพี่อ๋อพี่พี่พี่อ่า
อ่า
ที่เป็นนักพากย์ด้วยอ่ะเออ
ใช่ใช่เนี่ยนึกชื่อแกออก
นึกว่าตึกตัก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 เป็นดีเจตกสับตกเฮ้ยใครวะ อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออว่าติดทั้งคู่
เออพอนึกแล้วมันก็แบบ
แล้ว แต่นึกหน้าออก
เออนึกออกนึกออกป่ะ
เต้นเต้นสวยๆเออ
ที่ร้องเพลงเปลี่ยนอ่ะที่ร้องเพลงเปลี่ยนเปลี่ยนผู้หญิงอ่ะเปลี่ยนผู้หญิงอ่ะ
ค่ะเออเดี๋ยวก่อนที่แกไปออกก่อน
เออเออ
ตายแล้ววัยเราแต่แต่ว่าตอนกบเจอ ตอนหลังที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตอันแรกอ่ะก็คือครูพี่นิ่มกับครูส้ม
อ๋อคุณส้มอ่า
ค่ะแต่ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็จะเป็นอ่ะลืมชื่อพี่เขาเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องมางัด
เออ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 
พี่คะ
นี่นี่พี่พยายามนึกอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวนึกได้แล้วเราจะดีใจกันทีเดียวเชียว
อ่าก็
อ่ะอันนั้นคือรุ่นรุ่นเจนแรกแล้วก็มาถึงกบก็ประมาณปีอย่างที่บอกสี่
ของค่ะของกบเน้นแสดงคอนเสิร์ต
อ่า
ก็แล้วก็ด้วยความที่มาเรื่อยๆแล้วพี่เขาก็อยู่ก็ก็กลายเป็น run ยาวแล้วพี่ก็เลยมีอัลบั้มก็เลยได้มีโอกาสไปร้องคอรัสในอัลบั้มบางอัลบั้มที่แกออกใหม่
นั่นแปลว่าการร้องให้กับพี่ป้อมพี่โตะมันจะเป็นอีก feel หนึ่งที่ตรงกันข้ามกับที่กบเล่าเมื่อสักครู่นี้
ตรงกันข้ามกับงานที่กบทำเป็นสิ่งที่กบไม่รู้จัก
อ่ะ อ่ะแล้วย้อนแย้งไปอีกเมื่อกี้กบบอกว่ากบ happy happy ที่จะร้องเพลงแบบอย่างเงี้ยมันยากสำหรับกบไหมการที่เราไปร้องเพลงที่อ๋อแต่มันก็สายป๊อปนี่หว่า
สายป๊อปเออคือแต่แต่มันคนละคนละ
มันก็มันก็ธรรมดาสิ
audience ค่ะพี่คนละกลุ่มคนงั้นเป็นกลุ่มที่กบร้องคือคนนั่งฟังตั้งใจฟังจดจ้อง
อ่าอ่า เออเออเออ
อันนี้ฮ่าอย่างนี้ไง
เราก็ต้องเป็น switch mode
อ่ะผมก็ได้ใช่ผมก็เลยอุ้ยตายชนผมก็เลยได้
ไปร้องอีกแบบหนึ่ง
ได้เรียนรู้ว่าผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์เวลาผมร้องเพลง ซีเรียสว่าให้มันสบายขึ้นได้คือมันเป็นตัวช่วยสำหรับผมนะ
อืม เออเออ
ไม่งั้นผมจะเครียดตลอดเวลา
จนปัจจุบันก็ยังเป็นคอรัสให้พี่ป้อมพี่โตอยู่
ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวมีนัดกินข้าวนะ
นะก็แปลว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตกันอีกแล้วว่างั้น
ไม่เจอกันนาน ไม่รู้เลยเนี่ยไปลุ้นเอา
ไม่แล้วแล้วต้องบอกว่าไม่ได้ทัวร์ที่ Impact นะเมืองนอกก็ไปใช่ป่ะ
อ่ะตอนนั้นไป world tour
World Tour มาแล้ว
ก็ก็ก็ยาวแบบมีทุกปีสนุกมากค่ะ
สนุกใช่ไหม
สนุกมากแล้วก็ทำให้เราแบบ เหมือนกบอะข้อข้อดีของกบเนอะที่กบไม่เป็นไม่สามารถไป mass เนี่ยนะ <laughs> ไม่ได้ไป mass เนี่ย
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไอ้วงกว้างอ่า
ทำให้กบ ใช่ไม่ไม่ไปในแบบ entertainment มากอะทำให้กบอะไปได้หลายที่ในในสายดนตรีกบร้องป๊อปร้องออเคสตราร้องแจ๊ส
อ่าอ่า อืม
crossover คลาสสิกนิดๆพวก musical นิดหน่อยอะซึ่งกบไม่ได้ร้องปัจจุบันมาก
อืม อืมอืม อืม
แล้วก็ เอ่อซึ่งนักร้องถ้าเป็น mass อะไม่ค่อยได้ร้องคนที่ร้องอยู่ที่อบเห็นว่ามีอัลบั้มก็ไม่ได้อัลบั้มอีกเป็นเพลงพี่ต้องเหน่งคนเดียวซึ่งออก
อืมอืม
สองเพลงมั้งอัลบั้มเดียว
อืม
แต่เอาเอาออกอัลบั้มเยอะกว่า
อืมอืม
แต่เราทำหลายสายแล้วคอรัสเขาก็คงไม่ร้องกันแต่อบอยากร้องเพราะพี่เขาเป็น legend แล้วอบก็โตกว่าเขา
อืมอืม
รุ่นเราโตกว่าเพลงร็อกค่ะ
อ่า
งั้นก็อบทำได้ทำทุกสไตล์ที่อบแบบได้เรียนมา
อืมอืม
ได้คลุกคลีอ่ะผมถือว่าผมอิ่มกูเลยบอกว่าผมไม่รู้สึกมันหมด passion แต่ผมแค่แค่อยากพักอยากทำอย่างอื่นก็เลยไปเล่นกีฬาเพราะผมไม่เคยเล่นกีฬาเลย
อืม อ่ะเดี๋ยวไอ้ส่วนภาคกีฬาเราจะคุยกันต่ออ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นการพักเพื่อแบบลดการทำงานลองทำอะไรอย่างอื่นในชีวิตบ้างที่มันไม่เกี่ยวกับดนตรีเพราะเราอะ
อ่า
enjoy มากจนเราไม่รู้สึกมันเป็นงาน
เอาเป็นร้องเพลงที่เป็นอาชีพเนี่ยกี่ปีมาแล้ว
ค่ะ อืมตั้งตั้งแต่ออกออกอัลบั้มมานะพี่
อ่าออกอัลบั้มก็ถือว่าเป็นอาชีพแล้วนะเมื่อก่อนนี้เมื่อ่ก่อนก่อนจะออกอัลบั้มได้ทำได้ร้องตามผับตามอะไรอย่างนี้มาก่อนไหม
ใช ไม่ไม่ไม่ร้องเลยแต่ร้องกับวงออเคสตราก็ยังไม่ไม่ได้ร้องทุกวันไม่ร้องบ่อย
อ่า อ่า อ่า
อ่าก็จะอายุยี่สิบเจ็ดนะคะปัจจุบันอายุห้าสิบเอ็ดนะคะ
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวก่อนนะยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบห้าปี
พี่บอกแล้วลองเลขสิ
พี่ตรงเลขไหม
ยี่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 สิบสี่สิ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปี
อ่า
อ่า
ค่ะ
อุ้ย น้อยเนาะ
ก็นานนานไหมน้อยกว่าคนอื่นเยอะ
น้อยเนาะ เอออย่างพี่อย่างพี่จัดรายการมามานั่งบวกลบคูณหารก็สามสิบกว่าปีแล้วนะแสดงว่าเราไล่ๆกันเรามาเจอกันตอนนั้น
นะพี่เริ่ม พี่เริ่มอุ้ยแต่พี่เริ่มก่อนงบนานงั้นนะเพราะกบอะเรียกว่าทำงานช้ายี่สิบเจ็ดแก่แล้ว <laughs> เพราะกว่าจะเรียนจบมามันก็แก่แล้วไง
เมื่อกี้เดินเดินอยู่ในบ้านกบแล้วก็ไปดูถ้วยรางวัลที่กบได้
อ่า
อ่าอันนั้นคือสยามกลการใช่ป่ะ
ถ้วยกลมๆคือถ้วยแรกตอนอายุสิบห้าพี่
อ่าอันนั้นคือตอนตอนที่ไปประกวดร้องเพลง
นิสสันอวอร์ด
นี่อ๋อเป็นนิสสันอวอร์ด
อ่าสองห้าสามสอง
ยังไม่เป็น เค พี เอ็น เนาะเป็นเป็นนิสสันอวอร์ด
ยังค่ะ ก่อนที่จะมีรุ่นแข่งเด็กที่ทาทาแข่ง อันนี้คือรุ่นก่อนจะมีปีอันเด็ก
อ่า อันนี้คือตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่แล้วยังเรียนเรียนไหม
อันนั้นผมอายุสิบห้าแล้วผมก็ที่ผมจำได้เพราะว่า คุณเออร์วินมั้งที่เป็นผู้บริหารแล้วก็ดูแลด้วยเขาบอกว่าเนี่ยอายุสิบห้าเองแสดงว่าเด็กต้องร้องเพลงเก่งเขาก็เลยจัดเด็กแล้วทาทาก็ไปแข่ง
อ๋อ
ทาทาก็ได้
อ๋อ
เด็กร้องเก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเออเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยผมก็เลยจำได้จำปี
อ่าอ่า ยัง รุ่นรุ่นกบ กบได้รางวัลตอนนั้นก็จะมีแบ่งเป็นเป็นสามคนนักร้องยอดเยี่ยมคนหนึ่งนักร้องดีเด่น
เยี่ยมที่หนึ่งหนึ่งคน
สามคนอ่าอ่าถึงเวลาให้อาหารแล้ว
ไปหารเป็ดก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันต่อเดี๋ยวมาคุยกันต่อ